สามข้อที่คุณจะต้องรู้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะหุ่นดีไปตลอดชีวิตนะคะทำไมที่ผ่านมานะคะ เราถึงไม่สามารถลดน้ำหนักได้ สมมุติว่าเราอยากจะผอมแบบยั่งยืนเนี่ยต้องทำยังไง กินให้มันน้อยๆเราก็จะไปออกกำลังกายให้มันหนักขึ้น คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินน้อยๆออกกำลังกายหนักๆก็ยังไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ มันคือเรื่องของสารอาหารนะคะ สารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีการกระตุ้นการสะสมไขมันไม่เหมือนกัน คุณไปออกกำลังกายให้มันหนักๆนะ แต่การกินของคุณเนี่ยไม่ดี การปรับอาหารของคุณไม่ดีเนี่ย คุณก็จะเหนื่อย แต่คุณก็ไม่เห็นผลนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้นะคะ เรารู้จักหลักในการกินนะคะ เรากินโปรตีนให้มันถึง คุณออกกำลังกายแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย คุณก็สามารถผอมได้แล้ว สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องของความหิวเนี่ย คือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลิน คือเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่กินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะคะ คือร่างกายเราก็จะมีการเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลเนี่ย แล้วก็นำน้ำตาลเหล่านั้นเข้าไปสู่กระแสเลือด ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราเป็นคนที่กินแป้งและน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะคะ แล้วร่างกายเราไม่ได้มีระบบอะไรมาจัดการกับไอ้น้ำตาลที่อยู่บนหลอดเลือดเหล่านั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะกลายเป็นเบาหวาน ถ้าเราไปตรวจเจอนะคะว่าเรามีระดับน้ำตาลอยู่ในเลือดปริมาณมากกว่า สองร้อย นะคะ มากกว่า สามร้อย หรือมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะกลายเป็นเบาหวาน แต่ว่าทีเนี้ยคือร่างกายเราอ่ะมันฉลาดนะคะ คือเวลาที่เรามีระดับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะคะ ในปริมาณที่เยอะๆเนี่ย มันก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาที่ชื่อว่าอินซูลินนะคะ คือร่างกายเรามันคิดว่าเฮ้ยระดับน้ำตาลในเลือดมันเยอะแล้วมันไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลายเป็นเบาหวานแน่เลย มันก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา เพื่อที่จะออกมานำน้ำตาลไปเก็บนะคะ ซึ่งวิธีการที่มันนำไปเก็บนะคะ ก็คือมันจะนำน้ำตาลเนี่ยไปเก็บในสองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเนี่ยมันจะเอาไปเก็บไว้ที่ตับ แล้วก็กล้ามเนื้อ ในรูปแบบของแป้งชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไกลโคเจน แต่แน่นอนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ก็คือตับก็ไม่ได้เยอะ กล้ามเนื้อก็ไม่ได้เยอะนะคะ ตับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ พอมันเอาไปเก็บได้แป๊บเดียวนะคะ มันก็จะเต็ม มันก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนละนะคะ มันก็เลยเอาไปเก็บสะสมเป็นไขมันนั่นเองนะ มันจะเก็บสะสมตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ แล้วก็พุงเราก็จะเป็นคนที่มีไขมันสะสมเยอะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนั่นเอง ตาลบอกเลยนะ ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามนะคะ ที่มันเอาไปเก็บสะสมเป็นไขมันแล้วเนี่ย มันจะเอาออกยากมาก ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำไม่ถูกวิธี สาเหตุที่ทำให้เกิดการสะสมไขมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปกระตุ้นไอ้เจ้าตัวอินซูลินตัวเนี้ย ทีนี้เรามาดูว่าแล้วมันมีอะไรล่ะที่ทำให้เกิดการกระตุ้นอินซูลินก็คือเราเนี่ยกินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพราะฉะนั้นนะวิธีการแรกที่เราจะลดการสะสมไขมันก็คือให้เราเนี่ยลดการกินแป้งและน้ำตาลก่อน